เล็บออกแล้วแม่เลยลูกกลับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่เฮือนเนาะพาแม่ไปอันซื้อยาแล้วก็ อันนั้นอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปนั่นสโมกะพอดีกลับมาประว่า หากออกทางเก่าหมดพ่อแม่พี่น้องเจ็บหมดท้อง พาสโมไปชโน
ได้ไฟไกล
สบายดีลูก
ไป
อ้าตัวเอาเก็บลูกสอนให้ลูกทำไอ้นั่นเก็บเหีย หกในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหากระทางวางได้นี่กลับขึ้นอีกแล้ว โดยเนาะ เขาเปิดเพลงบ่ฮู้สิได้ยินหรือบ่ บ่พี่กันเด้อลูกเด้อ
ถ้าเป็นเด็กดีใจมันแป้งดีใจไม่เลยบ่ได้ไฟบ่ได้นะ มาเล่นนอกเลย ถ้าผมเล็กหน่อยเขาเล่นอาไซเขาเล่นมัน นะ ไม่ได้นั่นเลย คนโตมาเขาก็เอาแค่ตอกหน่อยค่ะ ไอ้ทางเขาก็ตอนสิทีค่ะ
ลองได้ลูก
อะไร
ไม่ออกยังไปออกเลย
ไปเล่นไปเล่นอยู่ที่ดีไซน์ดีไซน์ มันคืออะไร คนตกมาก เขาบ้านกัน ไหนแม่ลงมาแล้วแม่ แม่ค่ะอะไรเนี่ย มันเป็นหนึ่งแม่เจ้า อืม
อืม
นี่คือของกินมาเดิน
ไว้
เฮ้ย แม่ แม่
หืม
เอ้ยข้างนี้ข้างนกนะ
โดยโดย
ไหน ว่ามันมีไข่หรือจะไข่ แต่ข้างนกมีไข่เหรอ
บ่ฮู้คือกันแล้วลูก
เฮ้ยข้างนก เออข้างนก เออห้าก็เห็นนี่
คาดอยู่ข้างหลังคุณลูก
ฮะ
คาดอยู่ข้างหลังเลย
อุ้ยเอามาเห็นข้างนกนะ สิน แล้วมันบิน ข้างสั่นมัน
เจ๊งอ่ะ ขนาดเอาออกแล้วยังขึ้นอยู่เลย เลย
ฮะ
อันนี้ไปจุดนะ
ยังไง
เนี่ย
ทั้งหลก
พูดเด้อเดเดทองทองอะ โอเค อ่ะเปิดเพลงค่ะ
แม่ก็ไม่มึงไก่ไหม วิ่งข้างนอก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  ไปมึงนกปะ เออเปิดแดดมันมีทางหลบนี่สนอก ลงเลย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  ลงเลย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  ไม่เอาผมไม่ไข่ใช่ ไม่เอาผมไม่ไข่ไม่เอามันออกลูก
อย่าไปเฮ็ดเด้อรวย
ไม่นั่งแม่
ไปเฮ็ดทำลายห้างบ่ได้เลยรวย เฮาก็ยังอยากมีห้างอยู่มันก็มีห้างอยู่แต่จะไปเฮ็ดมัน
มันไม่ ถ้าอยากคุยกับไข่มัน
บ่เฮียนเด้อ เฮาก็ยังอยากมีบ่อนอยู่มันก็อยากมีบ่อนอยู่คือกัน
อันนี้ได้แม่ไก่มันมาเฮือนนอนนี่
ไก่ ไก่เขา
ข้างไก่ก็ดีว่ะ ข้างหลก
หืม
ข้างหลก นี่มันอยู่ดีๆมันก็มีแล้วแต่นะว่าอยู่เรือนเขามี แล้วมีเพื่อน
จื้อเมียนเด้อลูกเด้ออย่าไปทำลายห้างมันเด้
แล้วมันห่างอยู่นะใช่ ไม่ไหน กูได้ยินเสียงมันมันห้อง
ให้เห็นว่ากูคอยเลยแต่ไอ้น้องกันหักแพงกันเลยบางทีพี่คือคุมึง
เดี๋ยวนะมันกู มันห้องมันห้อง ตอนทำมันตอนนั้นแหละ มันพอไปอยู่ พี่
ลูกถึงเด้อ
อืม ว่า เด็กเอ๋แบบบ่วงเขามีอะไรมันจะ มันใส่ใจ
ยังยังยัง โดยก็ ยาทั้งพ่อทั้งแม่มันกับพี่ ทั้งอ้ายหักเอื้อยหักทลาเนาะ อ้ายคำแหละกับ เอื้อยสุภัสดีก็เพิ่นก็ อัน ช่วยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ เพิ่น แบบตลาดอะอธิบายบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บอกบอกว่า อ้ายกับเอื้อย เพิ่นแบบ เมตตาทางครอบครัวสลาหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ เมตตาทางครอบครัวสาวฝนเนาะคนคนเดียวกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ดังดังดัง
สลาก็จักสิหาคำใดมาเว้าพ่อแม่พี่น้อง แต่แต่ละครั้งที่ อันนี้ก็มีทั้งอ้ายเอื้อย บ่ได้แม่นสิมีแต่อ้ายเอื้อยดอกผู้ใหญ่ใจบุญหมดซุผู้ซุคนเลยที่เคยช่วยเหลือที่ผ่านมาก็ โดยก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆสลาก็บ่เคยลืมบุญลืมคุณหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่า อืมบางทีก็อาจจะ เอ่ยชื่อบ่เอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าบางทีก็จื่อบ่ได้ชื่อแต่ว่าจำได้เสมอผู้ใหญ่ใจบุญสร้างเรือนสร้างชานให้นะ
เอาไปปลูกได้เลย
อ้าวไปกดอิหยังน่ะลูก อ้าวมือไวแท้
ต้นนี้ได้ปะ
บ่ได้ยังแม่ปลูกไว้นี่เพิ่นสิไปกลมันเลย
อ๋อ ดีไม่ใช่
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
ลงห้าสี่ห้าบวกหนึ่ง เจ้า ห้าบวกก็เดินแทนบวก ห้าบวกก็เล่นแทนเลย ไม่ได้
โดยเนาะ ทำทุกมื้อนี้ก็ยอมรับว่าถ้าบ่ได้ ผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าอ้ายเอื้อยก็ แล้วก็ทีมงานสายสะพานบุญสายบุญทุกคน คือสิสลากก็จักสิว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
บางทีก็ หาได้นำผักนำแรงตัวเองบางทีก็หาบ่ทันพ่อแม่พี่น้อง โดยแต่ก็สู้สู้ไป เพื่อครอบครัว ถึงถึงเมื่อยถึงเจ็บถึงท้อแต่ก็บ่เคยท้อพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวกระเด็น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 
คันบ่ได้ล้มหมอนอนเสื่อนี่ก็คือยังไปไหวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเอาได้
จั่งใดก็
ไปไหน
ฝาก ช่องสละนี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อฝากนี่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สละแล ถ้ามีสละก็ดีใจแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย แค่มี เอฟ ซี เบิ่งให้สละสละก็ดีใจแล้วพ่อพี่น้อง มันมีใช่บ่แม่ไว้แม่ตัดก้นแล้วบ่ลูก
มันมีต้นขาดได้แหละ
เออบ่เอาลูกมันก้นขาดแล้ว
สาระ โอ้ยนอนสองคนนั้นจะเป็นไร เรื่องแม่
ฝนตกแล้วมันมันขึ้นไว หุยเล่หุย เข้าได้ได้ลูกแม่อาตูอยู่ ต้นไม้หามลกเด้อ ฝนมาเลย อีกอย่างบริไปใช้มันเป็นอะไรกัน หลังจากที่พาสโมไปเวียนแล้วก็ พาแม่ไปไอ้นั่งยาแล้วก็กลับมาแล้ว อยู่เฮือนอยู่ซ่าน ถ่ายคลิปอยู่เฮือนนี่แหละพอพี่น้อย
ไม่ใช่บนกระตุกโลก ฉันติดต่อกันนั่นแหละ เฮ้ยลบคนมา
พอลูกสละสองคนแก ดื้อเลยบัดนี้ทั้งแม่เพิ่นก็ ก็พ่อเพิ่นก็บอกอันนั้นเพิ่นได้นะ เด็กเขาเถียงกันสองไอ้น้องนี่มักเถียงกันพอพี่น้อง
บัว
บ่ได้เถียงบ่
เข้าได้เสีย
ไปเถียงเขาให้ซื่อๆบ่ลูก
เอ้าข้างนอกอันนี้ตีหัวเขาเนาะ
น้องตีหัวเจ้า โอ้แพง
มือคนมาอ่ะมือคนมา
คนเทลงมา
ให้ช่องใจเพียงช่วยเรียกช่วยเรียกอาแม่น้องแก้รถเจ้า
หืม
น้องแก้รถเจ้านะ
โอ้ลมเย็นเว้ยลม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  ฝนแล้ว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  ฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้ว
นี่ระเบิดหัวเรา
อืม อืมอะไรกันวะ
นี่น่ะ
เอาเครื่องเข้าไปนี่ โดยโอเคนะพ่อแม่พี่น้อง ฝนมาแล้ว โดย สลากสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ โดยจะได้ก็เป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้สลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยสลายคนสู้ชีวิตเนาะ แล้วก็บริสุทธิ์แต่สู้สู้สู้อีหลีพ่อแม่พี่น้องเลย โดย นักเอาเบาสู่ แล้วก็ มักเฮ็ดในงานที่ว่า ไอ้ที่ตัวเองมักและก็ถนัดเนาะ บ่ว่าสิเป็นงานก่อสร้างงานผู้ชายเฮ็ดได้หมด โดย แต่ว่างานบ้านบ่ปานใด <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับเขาจบคลิปแค่นี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ